ตอนนี้นะคะมีข่าวใหญ่ค่ะ เพราะว่า ซี เอ็น บี ซี ได้มีการเปิดเผยรายงานว่าสี่ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ที่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โดย HYBE Corporation ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ได้มีการจดทะเบียนบนดัชนี เค โอ เอส พี ไอ ในขณะที่ เอส เอ็ม Entertainment เจ วาย พี Entertainment และ วาย จี Entertainment จดทะเบียนบน เค โอ เอส ดี เอ คิว ที่มีมูลค่าการตลาดน้อยกว่า แต่ว่านับตั้งแต่ต้นปีจนถึงบัดนี้นะคะ หุ้นของ HYBE ได้ร่วงลงมาแล้วถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนหุ้นของ เอส เอ็ม ก็ร่วงลงมาถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ วาย จี หุ้นก็มีมูลค่าร่วงลงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เจ วาย พี เขาบอกว่าเป็นค่ายที่ทำผลงานได้ย่ำแย่ที่สุด มีราคาหุ้นมูลค่าดิ่งลงมากที่สุดถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ เขาบอกว่าการที่หุ้นค่ายเพลง Kpop กอดคอกันร่วงค่าระนาว สร้างความประหลาดใจไม่น้อย เพราะว่าศิลปิน Kpop ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการสร้างจุดยืนที่ค่อนข้างจะมั่นคงให้กับอุตสาหกรรมเพลง โดยเฉพาะบนเวทีดนตรีระดับโลก จนเคยทำลายสถิติ ไม่ว่าจะบนสื่อโซเชียลต่างๆ หรือแม้กระทั่งชาร์ตต่างๆทั่วโลก โดยมีข้อมูลสถิติของ Spotify ค่ะ ได้มีการระบุว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดสตรีมเพลง Kpop บนแพลตฟอร์มนั้นเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งรวมถึงมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งโดยรวมทั่วโลกอยู่ที่มากกว่า สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในรายงานนะคะ ก็ได้ระบุว่าวง บี ที เอส ซึ่งเป็นศิลปิน Kpop ที่มียอดขายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ ส่วน Blackpink ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปิน Kpop วงแรกที่ได้ขึ้นแสดงที่เทศกาลดนตรีโคเชล่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ค่ะ Blackpink ยังเป็นศิลปินเกาหลีใต้กลุ่มแรกที่ขึ้นแสดงเป็นศิลปินหลักในเทศกาลดนตรีใหญ่ของอังกฤษ ยกตัวอย่าง เช่นเทศกาลดนตรี บี เอส ที Hyde Park ในกรุงลอนดอนในปีที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็มีวงน้องใหม่อย่างวง New Jeans นะคะ แล้วก็วง Boy Band Stray Kids ที่ได้ขึ้นแสดงในเทศกาลดนตรี Lollapalooza ในปีนี้อีกด้วยซึ่งมีหลายๆคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมบันเทิง Kpop แล้วก็ K-Series บอกว่าตอนนี้อาจจะถึงจุดฟองสบู่แตกแล้วก็เป็นได้ เพราะว่าหุ้นก็กอดคอกันร่วงระนาว นี่แหละเป็นเพราะปากตัวเองแท้ๆ บางคนก็บอกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นนิสัยของเขาทั้งหมดเลยก็ได้ จริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอยกคำหนึ่งมากล่าวว่าการเวลาพิสูจน์คน ไม่ว่าจะเป็นพวกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเอ่ย นักข่าวเกาหลีเอ่ย เอเจนซี่เอ่ย ทำทุกอย่างแต่ว่าพูดอีกอย่าง ไม่อยากจะพูดเลย มีหลายๆเรื่องในอดีต ที่แบบว่าทำให้เป็นเรื่องก็มากพอแล้ว วาย จี ก็พอกัน เข้าใจเลยว่าทำไมปัจจุบันนี้ ราคาหุ้นถึงได้ลดลงกว่า ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าในความคิดเห็นของเราในปัจจุบันเนี้ย Kpop เหมือนกับว่าไม่มีอะไรน่าติดตามแล้ว มีแต่แนวซ้ำๆเดิมๆ ผลิตนักร้องนักเต้นจนล้นประเทศ แต่ว่าไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย นักแสดงของไทยเนี่ย จริงๆแล้วงานดีกว่าด้วยซ้ำ แล้วก็เมืองไทยเราค่อนข้างจะเปิดกว้าง มีให้คัดเลือกตั้งเยอะแยะ แต่ว่าตอนนี้แม้แต่นักแสดงดังๆในเกาหลี ก็ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นัก ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นที่ทราบกันนะคะว่าไม่ว่าจะเป็น K-Series Kpop อะไรต่างๆ เป็นตัวดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปเยือนประเทศเกาหลีใต้ค่ะ โดยล่าสุดนะก็ได้มีการเปิดเผยจากสื่อ Korea Times ที่บอกว่ายังมีอีกหนึ่งกระแสที่เป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวในเกาหลีใต้ นั่นก็คือเมนูอาหารนั่นเอง เขาบอกว่ามีเมนูอาหารที่ได้รับเลือกเป็นตัวแทนของแต่ละภูมิภาค ซึ่งนั่นมีผลมาจากพวกซีรีส์เกาหลีนั่นเองค่ะ โดยทางด้าน บี ซี Card ที่เป็นผู้ให้บริการด้านการชำระเงินที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ ก็ได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดนะคะ บอกว่าเมนูไก่ทอดเกาหลีนี่แหละ เรียกว่าเป็นเมนูที่ได้รับคัดเลือก เป็นตัวแทนของเมืองแทกู ที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาหลี ซึ่งเรียกว่าติดอันดับสูงสุดในการใช้จ่ายทางด้านอาหารท้องถิ่น ที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยติดอันดับต่อเนื่องยาวนานถึง สาม ปีค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ โดยถัดมาก็คือจาจังมยอน หรือบะหมี่ซอสดำ แล้วก็ปูดองซีอิ๊ว ซึ่งเป็นเมนูอาหารที่เป็นตัวแทนของภูมิภาคตะวันตกของโซล หรือว่าพื้นที่ครอบคลุมในจังหวัดคยองกี และอินชอน ซึ่งตามมาเป็นอันดับที่สองและอันดับที่สาม โดย บี ซี Card ได้ตั้งข้อสังเกตนะคะ ว่ายอดขายอาหารที่เพิ่มขึ้นของปูดองซีอิ๊ว ซึ่งจริงๆเนี่ยเมนูนี้ในอดีตไม่ได้รับความนิยมเลย เพราะว่ารสชาติและก็รูปลักษณ์อาจจะไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยว รวมถึงอาจจะมีเหตุผลอื่นๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้กลับมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่าในละคร ภาพยนตร์แล้วก็มีสื่อเกาหลีต่างๆ นำเสนออาหารเกาหลีที่หลากหลาย โดยกระตุ้นความอยากลองของผู้ชมที่เป็นชาวต่างชาตินั่นเอง ส่วนอาหารอื่นๆ ที่เดิมนั้นไม่ค่อยได้รับความนิยมในอดีต แต่กลับได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือเต้าหู้อ่อนของคังหนึ่ง และข้าวต้มหมูของปูซานนั่นเอง โดย บี ซี Card นะคะ ได้ให้ข้อมูลว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ นิยมมารับประทานอาหารพิเศษของท้องถิ่นกันมากขึ้น โดยมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยสำหรับอาหารเหล่านี้สูงกว่าชาวเกาหลี ที่เป็นชนพื้นเมืองในภูมิภาคถึง สี่จุดแปด เท่าเลยทีเดียวค่ะ โดยทางด้านกระทรวงวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยว รวมถึงองค์การการท่องเที่ยวเกาหลีหรือว่า เค ที โอ ก็ได้ออกมาประกาศสโลแกนที่เป็นแคมเปญการท่องเที่ยวในเชิงอาหาร หรือ Taste Your Korea พร้อมจัดทำรายการอาหาร พวกของขบเคี้ยววัตถุดิบ รวมถึงเครื่องดื่มต่างๆ ที่เป็นตัวแทนแต่ละภูมิภาค รวมทั้งหมดถึง สามสิบสาม รายการ โดยทั้งหมดที่จัดตั้งขึ้นมานั้น ก็มีเป้าหมายเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ และยังเป็นการยกระดับสถานะของเกาหลี ในฐานะที่จะเป็นจุดหมายปลายทาง การท่องเที่ยวเชิงอาหารชั้นนำอีกด้วย แต่หลายๆคนก็วิเคราะห์กันนะคะ ว่าสำหรับประเทศเกาหลีใต้ อาหารนั้นไม่ได้เป็นตัวดึงดูดที่แท้จริงค่ะ เพราะว่าคนที่ไปเที่ยวเกาหลี ส่วนใหญ่ก็จะไปตามรอย Kpop K-Series พวกนักร้องนักแสดงเกาหลีต่างๆที่มีชื่อเสียง แต่ว่าโดยจริงๆแล้ว รสชาติอาหารของเกาหลีนั้นไม่ได้มีอะไรที่น่าดึงดูดเลย เพราะว่าโดยส่วนใหญ่อาหารเกาหลีที่โด่งดังก็จะเป็นพวกบะหมี่ ซึ่งเป็นอาหารสำเร็จรูป แต่ว่าในปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เดินทางไปท่องเที่ยวทั่วโลก ไม่ค่อยสนใจอาหารที่เป็นพวกสำเร็จรูปเท่าไหร่นัก หลายๆคนนิยมรับประทานอาหารที่เป็นของสดใหม่ เพราะฉะนั้นเมืองไทยที่เคยได้ชื่อว่าเป็นครัวของโลก จึงได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะอาหารสตรีทฟู้ดในเมืองไทย ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง จนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั่วโลก อยากจะมาเยือนแล้วก็มาชิมอาหารไทยสักครั้ง เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าตอนนี้เกาหลีใต้พยายามจะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หลังจากที่มีกระแสต่างๆออกมา หลังจากที่ประเทศไทยมีแฮชแท็กแบนเกาหลี ทำให้สื่อทั่วโลกนั้นเริ่มจะหันมาสนใจว่าทำไมเกาหลีใต้ถึงได้มีประเด็นแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าสังคมเกาหลี หรือว่าตอนนี้ที่แท้จริงแล้วประเทศเกาหลีใต้ไม่ได้เต็มใจจะรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเท่าไหร่นัก หลังจากที่มีหลายๆสื่อออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อโซเชียล เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนกับว่าองค์การการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ต้องการที่จะฟื้นฟูชื่อเสียงของการท่องเที่ยวในเกาหลีใต้ ก็เลยพยายามจะออกแคมเปญต่างๆ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนั่นเอง